สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมพบกับพี่บิ๊กอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่บิ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำไอติมถั่วดำกินกันนะครับผมรับรองสูตรนี้ไม่ค่อยมีคนทำนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับพี่บิ๊กก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube พี่บิ๊กพากินด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นวัตถุดิบที่พี่ใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแต่ละส่วนเลยนะครับผม ส่วนแรกนะครับพี่ใช้กะทิยี่ห้ออร่อยดีนะครับวันนี้ใช้แค่ 500 ml นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นถั่วดำต้มสุกนะครับวันนี้พี่ซื้อถั่วดำต้มสุกจากตลาดนะครับเพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลานะครับในกรณีที่เพื่อนๆจะต้มเองนะครับผมให้แช่น้ำค้างคืนประมาณ1คืนนะครับวันรุ่งขึ้นเดี๋ยวเราค่อยไปต้มเขาให้สุกตามที่เราต้องการเลยนะครับผมเราจะเห็นอยู่2ถ้วยด้วยกันนะครับถ้วยแรกนะครับพี่ใช้ 400 กรัมนะครับก็คือพี่จะนำมาปั่นกับกะทิ 500 ml นะครับผมสำหรับถ้วยที่2นะครับพี่จะใช้ ใส่กับพิมพ์ไอติมนะครับก็ใช้แค่ 200 กรัมนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่าส่วนที่2นี้ก็คือจะไม่ได้นำไปปั่นนะครับผม แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายขาวครับใช้แค่ 10 ช้อนโต๊ะนะครับใครต้องการกินไอติมที่หวานนะครับพี่แนะนำให้บวกเพิ่มไปได้เลยนะครับผมแล้วก็เกลือครับใช้แค่ครึ่งช้อนชาครับกลิ่นวานิลาครับผมครึ่งช้อนชาเหมือนกันนะครับใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับใส่ถั่วดำ 400 กรัมนะครับ ลงไปในโถเครื่องปั่นเลยนะครับผม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ ใส่ลงไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยเกลือครับ ตามด้วยกลิ่นวานิลาครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่กะทิลงไปเลยครับ 500 ml นะครับผม วันนี้นะครับพี่จะปั่นตัวถั่วดำกับน้ำกะทินะครับผมให้เขามีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ใน1แท่งไอติมของเรานะครับผมก็จะมีความเข้มข้นมากกว่าเราใช้น้ำจากการต้มถั่วดำนะครับมาทำเป็นไอติมนะครับผม พี่ลองสูตรนี้พี่ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับก็นำไปปั่นให้เขาละเอียดเลยนะครับผม เมื่อปั่นละเอียดแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้เลยครับ ตัวไอติมของเราก็จะมีความเข้มข้นแล้วก็มีความละเอียดแล้วก็มีความหอมกะทิกับถั่วดำมากเลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพี่ใช้พิมพ์ที่ซื้อมานะครับแล้วก็ไม้ไอติมนะครับผม10 แท่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่ก็จะนำถั่วดำส่วนที่2นะครับผม ใส่ในพิมพ์ไอติมของเราเลยนะครับให้ครบทุกช่องเลยนะครับผม เป็นพิมพ์ไอติมนะครับผมพี่ซื้อมาจาก Shopee นะครับ499 บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราใส่ครบแล้วนะครับก็เทส่วนผสมที่เราปั่นไว้นะครับลงในพิมพ์เลยครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆช้อนฟองออกได้เลยนะครับผม ออกให้หมดทุกช่องเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เขาแข็งตัวมันเนี่ยมันจะไม่สวยนะครับตรงส่วนท้ายนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ทิชชู่นะครับเช็ดส่วนที่6นะครับผม ให้เรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็นำฝาของพิมพ์ซิลิโคนนะครับ มาครอบไว้เลยครับปิดเขาไว้เลยนะครับผม จากนั้นก็เสียบไม้ไอติมของเราลงไปเลยครับผม เวลาที่เพื่อนๆจะเอาเข้าช่องฟรีซนะครับ พี่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับหาภาชนะมาลองพิมพ์ไอติมก่อนนะครับเวลาที่เรายกเข้าช่องฟรีซจะได้ยกง่ายนะครับผม หลังจากนั้นนะครับนำเขาแช่ช่องฟรีซนะครับ1คืนเลยนะครับเพื่อนๆเมื่อเวลาผ่านไป1คืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาไอติมถั่วดำของเราเป็นยังไงนะครับผม ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาไปจุ่มกับน้ำเปล่าก่อนนะครับ เพื่อที่จะดึงเขาออกง่ายๆนะครับผม อันนี้พี่ดึงไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ ไอติมถั่วดำกะทิของเรานะครับผม นี่เลยนะครับหน้าตาก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกแท่งหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับผม คือหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับแล้วก็ในตัวของไอติมจะมีความเข้มข้นมากเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้จะไม่ค่อยหวานมากนะครับผมรสชาติจะหวานน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผม เพื่อนๆก็ลองไปทำดูตามสูตรแล้วก็วิธีที่พี่พาทำได้เลยนะครับ ประหยัดเวลาด้วยนะครับในการต้มถั่วดำนะครับก็คือซื้อมาเลยนะครับผม ก็สะดวกสบายนะครับแล้วก็นำมาปั่นเหมือนที่พี่พาทำได้เลยนะครับรับรองสูตรนี้เข้มข้นมากเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับหน้าตาใกล้ๆนะครับ นี่เลยนะครับผมคืออร่อยมากเลยนะครับมันจะ ได้ความรู้สึกเหมือนกับเรากินไอติมถั่วดำสมัยก่อนนะครับผมแต่ว่าเราได้กินในปริมาณที่เยอะกว่านะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับในคลิปที่พี่บิ๊กพาทำนะครับพี่บิ๊กก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและก็ที่สำคัญนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บิ๊กด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่บิ๊กก็ต้องไปแล้วนะครับรอติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ